เรียกได้ว่าการล้มละลายของ WeWork เนี่ยคนที่เจ็บตัวมากที่สุดนะครับน่าจะเป็น SoftBank ของ Masayoshi Son ก่อนที่จะยื่นฟ้องล้มละลายเนี่ย SoftBank เองเนี่ยก็ถูกบังคับให้โอนเงิน 1,500 ล้านดอลลาร์ให้กับ Goldman Sachs รวมถึงเจ้าหนี้รายอื่นๆของ WeWork นะครับซึ่งถือได้ว่าการลงทุนใน WeWork เนี่ยเป็นการลงทุนที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของบริษัทของพวกเขา SoftBank เสียเงินลงทุนไปกับ WeWork มากกว่า 16,000 ล้านดอลลาร์นับตั้งแต่เริ่มการลงทุนครั้งแรกในปี 2017 เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดนทลาดนจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงประเด็นเรื่องราวข่าวใหญ่นะครับของการยื่นฟ้องล้มละลายของ WeWork เองนะครับซึ่งก็ถือว่ามันไม่น่าเป็นเรื่องที่แปลกใจแต่อย่างใดนะครับถ้าดูจากผลประกอบการรวมถึงสถานการณ์ของบริษัท WeWork แทบจะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทมาแล้วนะครับมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายหลายๆอย่างนะครับทั้งผู้ก่อตั้งเองโมเดลธุรกิจที่ดูประหลาดประหลาดนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เชิงจะเป็นบริษัทเทคโนโลยีซะทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นบริษัทที่นำเอาอสังหาริมทรัพย์มาปล่อยเช่าซึ่งเมื่อเทียบกับบริษัท ที่ทำธุรกิจนี้นะครับโอ้โห WeWork เนี่ยผลประกอบการรวมถึงตัวเลขต่างๆที่นำมาเปรียบเทียบเนี่ยมันเทียบกับบริษัทที่ทำธุรกิจนี้อยู่แล้วเดิมแทบจะไม่ได้เลยนะครับมันมีอย่างเดียวนะครับที่ทำให้ WeWork ก้าวมาถึงจุดนี้นั่นคือผู้ก่อตั้งอย่างอดัมนิวแมนนั่นเองนะครับซึ่งผมก็เคยเขียนบล็อกแล้วก็เล่าในพอดแคสต์ไปบ้างแล้วนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวของ WeWork เองการที่เขาสามารถ pitching เงินได้จำนวนมหาศาลมากๆนะครับเรียกได้ว่าอดัมนิวแมนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สาลิกาลิ้นทองนะครับโอ้โห pitching เงินเรียกเงินจากนักลงทุนได้ง่ายดายมากๆทั้งที่ธุรกิจเนี่ยมันเต็มไปด้วยคำถามมากมายนะครับ เอาจริงๆจุดเริ่มต้นมันน่าจะมาจาก SoftBank เองมากกว่านะครับที่ไปได้รับเงินทุนจำนวนมหาศาลมากๆจากซาอุดิอาระเบียนะครับจาก Vision Fund เองที่มีเงินจำนวนถึง 100,000 ล้านดอลลาร์นะครับที่พวกเขาเองเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่การลงทุนในบริษัทเทคโนโลยียุคใหม่ แต่กลายเป็นว่า Masayoshi Son แห่ง SoftBank เองเนี่ยอยู่ที่มาตกหลุมพรางอดัมนิวแมนกับ WeWork ได้อย่างไรเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าพวกเขาใช้เวลาในการปิดดีลน้อยมากๆนะครับใช้เวลา 12 นาทีสามารถปิดดีลมูลค่า 4,400 ล้านเหรียญสหรัฐได้จาก Masayoshi Son ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็ต้องมีเบื้องหลังมีทีมงานที่มาคอยอ่านงบหรือว่ามาดูมอนิเตอร์ธุรกิจนี้ทีมงานของ Masayoshi Son เองอยู่แล้วนะครับที่คง มีการวิเคราะห์ธุรกิจของ WeWork มาระดับหนึ่งแล้ว แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย final ในการตัดสินใจเองเนี่ยเป็นฝั่งของ Masayoshi Son นะครับที่จะตัดสินใจว่าจะลงทุนในธุรกิจไหนส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆนะครับถ้าย้อนกลับไปในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าซันรู้สึกว่ามันถูกใจหรือว่าเขาเข้ากับไอเดียของเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขาพร้อมจะอัดเม็ดเงินเข้ามาทันทีอาลีบาบาเอง Grab เองหรือ WeWork นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาในการปิดดีลเงินทุนจำนวนมหาศาลเนี่ยไม่นานเลยนะครับซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปต้นทุนของเงินที่แท้จริงของ Vision Fund เองก็ต้องเรียกว่าทาง Masayoshi Son เองก็ไปดึงดูดเงินจากมูฮัมหมัดบินซัลมานนะครับที่เป็นเจ้าของกองทุนของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับที่มีการผ่านเงินจากน้ำมันจากซาอุดิอารามโกเข้ามาลงทุนในธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น นั่นเองนะครับที่ทำให้เม็ดเงินเนี่ยมันหว่านเต็มไปหมดเลยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ทาง Vision Fund เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยโหเม็ดเงินหว่านกันเยอะมากๆลงทุนในธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีบริษัทโดยเฉพาะในอินเดียเองเนี่ยทาง SoftBank เองก็เข้าไปลงเยอะมากๆนะครับ Grab หรืออีกหลากหลายบริษัทนะครับที่มีอยู่ทั่วโลกซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วทุกคนต้องเชื่อมือใน Masayoshi Son นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเดิมพันอะไรหลายๆอย่างแล้วมันประสบความสำเร็จแต่ถ้าใครย้อนกลับไปดูประวัติของ Masayoshi Son เองเนี่ยประวัติของเขาเรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับมีตั้งแต่ยุคที่เขาเคยขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเลยด้วยซ้ำนะครับจากมูลค่าหุ้นที่เข้าไปลงทุนแล้วก็หลังจากยุคฟองสบู่ .com ก็ทำให้โอ้โหชีวิตของเขาเนี่ยสวิงขึ้นสวิงลงมากๆนะครับจากร่ำรวยอยู่ดีก็เงินทุนหดหายไปแล้วก็กลับมากู้สถานการณ์ได้อีกครั้งนะครับตัวอย่างเช่นเข้าไปลงทุนในอาลีบาบาของแจ็คมาทำให้ได้ผลตอบแทนจำนวนมหาศาลมากๆรวมถึงอีกในหลายๆธุรกิจนะครับในช่วงหลังที่ทาง Masayoshi Son เองเข้าไปลงทุน ซึ่งอย่างที่กล่าวไปนะครับเขาผ่านการลงทุนมากมายในช่วง .com boom เองเมื่อปี 2000 เนี่ยเขาสามารถแซงบิลเกตขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ชีวิตก็เปลี่ยนผันอย่างรวดเร็วหลังจากฟองสบู่ .com แตกในปี 2000 ทำให้เงินทุนของเขาเนี่ยหายไปกว่า 99% นะครับแต่สุดท้ายก็ด้วยความเชื่อของเขานะครับว่าสุดท้ายบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเข้าสู่จุดสมดุลอีกครั้งโดยเฉพาะการเติบโตขึ้นมาของโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปลงทุนในหลากหลายบริษัทจนผลักดัน SoftBank กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งและดูเหมือนว่าเขาก็จะไม่ค่อยผิดพลาดในช่วงหลังนะครับแล้วก็สร้างเครดิตสะสมมาอย่างยาวนานจนสามารถระดมทุน Vision Fund ได้เป็นแสนล้านเหรียญสหรัฐแต่การล้มละลายของ WeWork นี่นะครับที่ทำให้เครดิตของเขาเนี่ยเสียหายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสูญเสียเงินไปกับ WeWork เนี่ยประมาณ 16,000 ล้านดอลลาร์ นั่นทำให้ตัวเลขการขาดทุนของ Vision Fund เนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการในช่วงปีที่แล้วนะครับที่ 32,000 ล้านดอลลาร์นะครับมันทำให้โลกหันกลับมามอง Masayoshi Son อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตกลงเขาฉลาดจริงหรือไม่นะครับหรือเป็นแค่นักลงทุนที่เหมือนกับนักการพนันวัดดวงว่าสิ่งไหนจะประสบความสำเร็จหรือว่าสิ่งไหนจะล้มเหลวนะครับซึ่งการลงทุนของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงมากๆนะครับบางครั้งตัดสินใจน้อยมากๆใช้เวลาในการพินิจพิเคราะห์ธุรกิจต่างๆเนี่ยไม่เยอะนะครับแม้จะมีทีมงานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆจาก SoftBank ก็ตามก็อย่างที่กล่าวไปว่าสุดท้ายการตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ Masayoshi Son นะครับว่าเขาจะเลือกสิ่งไหนซึ่งหากใครสามารถสาลิกาลิ้นทองแล้วก็ดึงดูดเงินมาจากโอ้โห Masayoshi Son ได้เนี่ยก็สบายนะครับสบายไปอีกหลายชาติเลยเพราะว่าเงินเนี่ยก็จะสามารถนำมาใช้ในกิจการนำมาทำแคมเปญการตลาดดูตัวอย่างใกล้ๆก็เป็น Grab นะครับจะเห็นได้ว่าอยู่ได้สบายๆนะครับเพราะว่ามีเงินทุนที่ระดมมาอย่างมหาศาลซึ่งหลังจากทำ IPO ไปเนี่ยก็เริ่มที่จะถูกกดดันจากเหล่านักลงทุนบ้างแล้วนะครับว่าธุรกิจของพวกเขาเนี่ยก็ต้องเริ่มมาสร้างผลกำไรที่แท้จริงในระยะยาวไม่ใช่ผลาญเงินไปกับการทำแคมเปญด้านการตลาดซึ่งมันก็ค่อนข้างทำมานานมากแล้วเช่นเดียวกัน มีนักวิจารณ์หลายคนนะครับที่ออกมาพูดถึงการลงทุนครั้งนี้ของซันแล้วก็ถล่มอย่างหนักมากๆนะครับตัวอย่างเช่นอัศวัตดาโมรันนะครับศาสตราจารย์จาก Stern School of Business แห่งมหาวิทยาลัยนิวยอร์กซึ่งมองว่า ท่าทีของซันในตอนนี้เนี่ยเหมือนคนที่หยิ่งผยองมากๆนะครับหลังจากที่เดิมพันแล้วก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดในหลายๆธุรกิจก่อนหน้านี้นะครับทำให้การพินิจพิเคราะห์ของเขาเนี่ยลดลงไปนะครับก่อนหน้าที่จะลงทุนกับ WeWork เองเนี่ยสาธารณชนรับรู้กันว่า SoftBank เนี่ยเป็นองค์กรที่มีความระมัดระวังสูงมากๆนะครับมีความชาญฉลาดมีวิสัยทัศน์อย่างเหลือเชื่อภายใต้การนำของ Masayoshi Son แต่ว่าบางครั้งเนี่ยความสำเร็จมันก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความมั่นใจเกินไปนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้มากกว่าคนอื่นๆและในที่สุดมันก็มีบทลงโทษอย่างที่เราได้เห็นกับ WeWork นั่นเอง ผมเคยเขียนบล็อกซีรีส์เรื่องราวเกี่ยวกับ WeWork เองนะครับแล้วก็มีการสรุปส่งท้าย หลังจากที่ได้เห็นรูปแบบการลงทุนหลายๆอย่างนะครับซึ่งผมค่อนข้างติดตาม Masayoshi Son มาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับรวมถึงเรื่องราวของอาลีบาบาเองก็ตามนะครับถ้าเห็นสไตล์การตัดสินใจของเขาเนี่ยเขามักจะตัดสินใจตามสัญชาตญาณนะครับบางครั้งเนี่ยดู แววตาของผู้ก่อตั้ง หรือว่าดูแรงบันดาลใจของกลุ่มผู้ก่อตั้งเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับการดูโหงวเฮ้งในประเทศจีนนะครับ ซึ่งผมว่ามันสไตล์ออกไปทางนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับ การตัดสินใจหลายๆครั้งของเขาประสบความสำเร็จก็จริงนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะถูกหลอกจากคนที่แสดงเก่งมากๆนะครับ อย่างอดัมนิวแมน เพราะว่าก่อนที่จะมาเจอกับ Masayoshi Son เองเนี่ย ทางอดัมนิวแมนเองเนี่ยก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือโอ้ไป pitching ไปขอทุนมาเนี่ยมันดูง่ายเกินรูปแบบธุรกิจที่เขาทำเป็นอย่างมากนะครับ และนั่นเองนะครับไม่แปลกที่ทำให้เมื่อ ทาง Masayoshi Son ได้มีโอกาสเจอกับอดัมนิวแมนครั้งแรกๆเนี่ยเขาก็รู้สึกประทับใจแทบจะทันทีนะครับ บางทีเนี่ยมันก็หลงลืม business พื้นฐานของ WeWork ไปเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มองเห็นวิสัยทัศน์ที่ถูกล่อลวงจากอดัมนิวแมนเองว่า WeWork เนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เหมือนหลายๆบริษัทของซันนะครับ ซึ่งนั่นเองนะครับที่ทำให้ซันก็ตกหลุมพรางไปในท้ายที่สุด มีเคิร์กบูดรีนะครับนักวิเคราะห์จาก Artist Advisory เนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่องของการลงทุนใน WeWork ไว้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การสูญเสียการลงทุนเท่านั้นนะครับ แต่ยังสูญเสีย story เรื่องราวเบื้องหลังของมันด้วยนะครับ เพราะว่าการอัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลทำให้เกิดการประเมินมูลค่าธุรกิจที่สูงเกินจริงนะครับ และความโอหัง ความมั่นใจจนเกินเหตุ จนถูกลงโทษในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ อย่างที่เรารับรู้ประวัติของ Masayoshi Son นะครับ เขาเคยสูญเสียเงินมากกว่านี้มาแล้วนะครับ สูญเสียเงินทุนไปกว่า 99% ก็เคยมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมองดู ในระยะยาวเช่นเดียวกันนะครับ มันอาจจะมีความสูญเสียใน WeWork แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอาจจะประมาทจนเกินไป แต่สุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งนะครับ เพราะว่าในหลากหลายธุรกิจที่เขาเข้าไปลงทุนเนี่ยก็ยังเติบโตโดยเฉพาะในตลาดใหม่ๆอย่าง Southeast Asia หรือว่าในประเทศอินเดียนะครับสตาร์ทอัพหลายๆแห่งของที่ทาง Masayoshi Son เข้าไปลงทุนเนี่ยก็ยังมีการเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็จะสามารถสร้างผลกำไรในระยะยาวให้กับเขาได้ และหวังว่ามันจะฟื้นคืนความมั่นใจให้กับเหล่านักลงทุนในตัวเขาได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ WeWork กับ Masayoshi Son ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ